อ่ะ เรามาเริ่มต้นที่ผ้ามัดย้อมก่อนแล้วกัน คำว่าผ้ามัดย้อม ผ้ามัดย้อมก็คือหมายถึงการทำลวดลายชนิดหนึ่ง ให้มีลวดลายบนผ้า โดยการมัด
Seumur hidup aku ini yang pertama, pintu hatiku diketuk oleh dua lelaki.
XL จะใส่นอน
Tukang ikan, tukang mana?
Buat limo cong.
Awal lagi apa kita? Batu buku.
Jangan bisa dah. Jangan bisa dah.
Panjang je. Si banjir lah, si kau tak ada. Kau tengok lah si banjir. Eh, mana sikit dah, ni dah. Ikut je.
Besok kita.
โอ้ย เหนื่อยจัง ถึงเวลากินแล้วล่ะ
ที่อยู่ข้างนอกนะครับ
นาซูฮาก็จะทำให้อุสตาซเหมือนกัน เอ้ย ทำหรือยัง ทำหรือยัง
ทำแล้วค่ะ
เออ รูปอะไร รูปอะไร
หัวใจ
ว้าว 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 นี่ไง รู้สึกปลื้มมากเลยนะครับ นักเรียนทำรูปหัวใจให้ นี่ก็บินลาเดนนะครับ บินลาเดนทำอันไหนนะ รูปที่
ไม่มี ไม่คิด
โอ้ ไม่มี คิดเอง โอ้ ทำให้ใครครับ ทำให้ใคร
ทำให้คณะ อบต.
ว้าว คนไหน คนไหน คนที่นั่งนั้นหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ว้าว เฮ้ย ศิษย์เก่ามุนเดะเหมือนกันนะครับ นักเรียนที่มีจิตอาสา โอ้ ครูทุกคนรักมาก โอ้ ตอนนี้หนีแล้วครับ เขิน ว้าว โอ้โห เออสวย
Enggak apa-apa aja.
ไปถ่ายรูปก่อนไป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  Ini comel, ni comel.
เงินเด้ Dia cabut mucut.
Berbeda wajah tampan pun tetap asik.
Mari.
Kata di sana.
Ui, sedih.
นี่ทำแบบนี้ค่ะ แบบนี้ได้ไหม แบบนี้ได้ไหม
แบบนี้ไม่ให้ยุงเข้านี่
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ และกดไลค์กดแชร์เพจพวกเราอยู่นี่ด้วยนะครับ